อ๋อ นี่ไง อ่า ก็ว่าอยู่มันมีอันนี้ไว้ทำไมอ่ะ มันไม่มีอะไรที่สามารถกดได้เลย ของสิ่งนี้ชั่วร้ายมาก ถ้าใช้มือจับอาจเกรงว่ามันจะหนีไปอีก ต้องใช้อะไรอ่ะ ใช้ค้อนปะ ไม่ได้ อืม เข็มทิศอ่ะ โอ้เจ้าโอ้โห ฮะ ก็ว่าอยู่เข็มทิศ ทำไมมันถึงยังใช้ต่อได้ เอ้ยเรานึกว่าจะเอาไปแกะอะไร เอามาแทงอย่างเงี้ยเหรอ หน้ากากจิ๋วอ๋อ คือเอาหน้ากากกลับมา อ๋อ มันขัดขวางเราครับผม มันเป็น เขาเรียกอะไรเอ่อ ข้าบริวารของ เอ่อ มาเด้ มาเด้ มีดาบแลอู้ ฮะ มีใครเชิดอยู่ข้างหลัง อ่า โอ้กับจดหมายด้วย ถ้าหากผมและเสี่ยวหงต้องตายที่นี่ ก็ถือว่าของพวกนี้เป็นมรดกจากพวกเราแล้วกัน โอ้ยเรื่องมันเศร้าเลยนะเนี่ย อืม เสี่ยวหง ผมมาแล้ว ครั้งแรกที่ผมได้พบคุณ ได้ฟังคุณร้องเพลงคลองคู่กันทุกชาติภพ ผมรู้สึกว่าคุณกำลังร้องเพลงนั้นให้ผม อ๋อเพลงที่มันเป็นเพลงดังนะไง สรุปแล้วเขาเป็นคนร้องนะเนี่ย เออ คุณและเพลงของคุณนำพาสีสันมาสู่ชีวิตที่มืดมนของผม โอ้ยเศร้าว่ะ เสี่ยวหง ผมมาแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ อ๋อ ก็เลยเหมือนนักรบเพราะว่าเขาใส่ชุดงิ้วที่เป็นนักรบออกมาแล้วก็ถือดาบ อ๋อ เสี่ยวหง รีบหนีไป อืม ก็คือจะอยู่ต้านอย่างนี้เหรอ เซาผิง เราหนีไปพร้อมกันเถอะ คุณหนีไปก่อน ผมจะขวางทางเขาไว้เอง อืม โอ้เสี่ยวหงรอดหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้า จับตัวได้สักที เป็นแค่นักแสดงงิ้วยังกล้าเหิมเกริมขนาดนี้ อ๋อ อันนี้คือจับตัวไอ้เสี่ยวผิงได้ โอ้ไอ้เพชฌฆาตนี่คือคนทำหุ่นเลยป่ะ อย่า อย่าฆ่าเขานะ ฉันยอมกลับมาก็ได้ ฉันจะไม่หนีละ